สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะ ที่สอบถามมาว่า เป็นปลัดอำเภอนะครับ ที่มาจากทหาร ใส่ยศนำหน้ากับไม่ใส่ยศ อันไหนดีครับนะครับ ก็ขอให้ ข้อคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มันก็ดีคนละแบบนะครับ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ มองว่าการใส่ยศนำหน้านะครับ อย่างเช่น พันจ่าเอกอาทิตย์ตาทองปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง อ่าผู้ช่วยป้องกันจังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับ ก็มันก็จะได้พรรคพวกนะครับ ก็จะได้รับความร่วมมือจากสมาคมเดิมของเรานั่นก็คืออ่าทุกท่านที่ เป็นทหารมานะครับ พอเห็นคำแนะนำรู้ว่าเฮ้ยพันจ่าเอกเนี่ยทหารเรือแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นการดึงดูดพรรคพวกเราเข้ามานะครับ ก็จะทำให้ เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของอะไร ความอดทน ภาวะผู้นำ หรือว่าการได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะครับท่านที่เป็นตำรวจมานะครับ ก็จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ฝ่ายตำรวจนะครับ ในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ผู้ที่เคยเป็นทหารมาก่อนนะครับ เครือข่ายทหารในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปกครองเอง หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าผู้ที่มาทำมาค้าขายในพื้นที่ที่เป็นทหารเก่านะครับ ก็จะให้การสนับสนุนนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้คำนำหน้านามนะครับ เป็นพันจ่าเอกนะครับ ก็เป็นนายอาทิตย์ตาทองนะครับ ข้อดีของการไม่ใส่ยศนะครับ ก็คือดีตรงไหน ดีตรงที่ มันเป็น normal ครับ เพราะทุกคนก็คำนำหน้านามนายนะครับ แต่สิ่งที่ผมว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือความน่าค้นหานะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นว่าเฮ้ยมันมีคนไปปล่อยข่าวว่าเฮ้ยไอ้ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดชัยภูมิมันมันเป็นลูกพิเศษมันจบรีคอนมานะครับ จึงทำให้หลายๆคนเนี่ย มาสืบหานะครับ นี่ก็คือความพิเศษ แล้วทีเนี้ยมันน่าค้นหานะครับ ทำให้สมัครพรรคพวกของเรานะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆที่เป็นทหารเรือเก่าเนี่ยก็จะ ค้นหาไว้น้องรุ่นไหนก็จะมาสอบถามกัน ก็เวลาปฏิบัติงานการทำงานโดยคำนำหน้านามคำว่านายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเพื่อนๆที่เป็นปลัดอำเภอด้วยกันที่เขาก็เป็นนายมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความคาดหวังนะฮะคำนำหน้านามที่เป็นทหารมาก่อนพันจ่าเอกจ่าเอกนะครับ ก็ทำให้เกิดความคาดหวังว่าเอ๊ะความเป็นภาวะผู้นำ หรือคำนำหน้านามก็จะทำให้ท่านนะฮะส่วนใหญ่ก็จะได้รับงานเป็นปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนะฮะเพราะว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยเชื่อมือว่าเอ๊ะสามารถดูแลบังคับบัญชาสมาชิกอสได้นะครับ และก็การใช้คำนำหน้านามนะครับเท่าที่ สอบถามนะครับจากพี่ๆบางท่านนะครับอย่างเช่นท่านที่เป็นทหารบกมานะครับจ่าสิบเอกนะครับ เชื่อไหมครับว่าเพื่อนๆนะ ที่ทำงานอยู่ใกล้เคียงกันนะครับบางท่านก็ไม่ได้เรียกว่าปอนะครับก็ยังเรียกจ่าอยู่นะครับก็เสียนะครับไม่ได้เรียกว่าท่านปลัดนะครับก็ยังเรียกจ่าอยู่นะครับอาจจะเป็นความคุ้นเคยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นประเด็นบางประเด็นนะครับอ่าก็ขอให้ข้อคิดเห็นหรือทัศนะไว้ประมาณนี้นะฮะจะใช้หรือไม่ใช้ก็ดีคนละแบบนะครับดีคนละแบบบางท่านก็อ่าเป็นพันจ่านะครับเป็นท่านรองผู้ว่าก็มีใช่ไหมครับเป็นจ่าเอกเป็นอธิบดีก็มีใช่ไหมครับอ่าเป็นหลายๆคนนะครับหรือไม่ท่านเคยเป็นทหารเรือเก่าหรือเป็นข้าราชการทหารเก่าแต่ไม่เปิดเผยชื่อได้รับตำแหน่งสูงๆก็มีเยอะนะครับโดยที่ไม่ใช้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ